สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และประเด็นสำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ ทางการของยูเครนนั้น พวกเขาได้พบช่องทางการรุกใหม่ ส่วนจะเป็นที่ไหน และสถานการณ์การรบจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับปฏิบัติการรุกโต้ตอบกลับของทางยูเครน ในวันนี้พวกเขาก็ได้เปิดช่องทางการรุกใหม่ในพื้นที่ของ Vuhleda และทางการของยูเครนก็สามารถยึดคืนพื้นที่กลับคืนมาได้เป็นจำนวนมากครับ ทั้งนี้เมื่อปีที่แล้วสมรภูมิการรบที่ Vuhleda นั้นถือได้ว่าเป็นสมรภูมิการรบที่ดูเดือดเป็นอย่างมาก โดยทางการของรัสเซียได้สูญเสียยานเกราะรถถังเอาไว้ที่นี่ราวๆหนึ่งร้อยสามสิบคัน และที่สำคัญเลยกองทัพรัสเซียได้สูญเสียพลล่มที่นับได้ว่าเป็นทหารชั้นยอดเอาไว้ที่นี่เป็นจำนวนมากครับ และถ้าหากว่าเราดูจากแผนที่การรบแล้ว เป้าหมายต่อไปของทางยูเครนก็น่าจะอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านพาฟลิปกาและบริเวณหมู่บ้านไมคิวสกี้นะครับ ซึ่งแนวทางการรุกที่ Vuhleda นั้น ทางกองทัพยูเครนสามารถนะครับเคลื่อนพลไปที่เมืองมาริโอปอลได้ ซึ่งก็เป็นจุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับสนามรบยูเครนในขณะนี้ครับ และถึงแม้ว่าภาพรวมของกองทัพยูเครนจะสามารถรุกโต้ตอบกองทัพรัสเซียได้อย่างช้าๆก็จริง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ พวกเขาก็สามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้เป็นจำนวนมากเช่นกัน โดยรวมๆแล้วนะ ปัจจุบันนี้กองทัพยูเครนสามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้ประมาณ สองร้อย ตารางกิโลเมตร ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการรุกโต้ตอบกลับที่ผ่านมานี้ครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวอีกว่าทางการของยูเครนได้ส่งกำลังสำรองมาไว้บริเวณทางด้านใต้ของประเทศเป็นจำนวนมาก เพื่อเปิดปฏิบัติการรุกกลับในรอบสองอีกด้วยครับ ส่วนการรบกันที่เมืองบักมุตนั้น กองกำลังของทางรัสเซียพยายามตีโต้ตอบกลับกองทัพยูเครนในบริเวณทางตอนใต้ของเมืองบักมุต แต่อย่างไรก็ตามทางการของยูเครนก็ยังคงสามารถรับมือได้ และสามารถผลักดันกองทัพรัสเซียให้ต้องถอยออกไปจากบริเวณหมู่บ้านคริสชิปด้าได้ครับ ส่วนการรบกันบริเวณเมืองอัฟดีอิฟกานั้นทางการของยูเครนได้ใช้ขีปนาวุธยิงโจมตีสถานีรถไฟของทางรัสเซียบริเวณใกล้ๆกับเมืองโดเนตสก์ทำให้การคมนาคมหรือว่าการส่งเสบียงกระสุนไปยังแนวหน้าของทหารรัสเซียต้องชะงักลงครับ สรุปภาพรวมการรบกันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ถือว่าทางการของยูเครนได้ทดลองบุกในหลายๆพื้นที่เพื่อหาจุดอ่อนหรือว่าหาช่องว่างของแนวตั้งรับรัสเซียให้ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีรายงานการสูญเสียอาวุธยุทโธปกรณ์ของทั้งสองฝ่ายออกมาดังนี้ครับ โดยทางการของยูเครนนั้นได้สูญเสียอาวุธหนักจำพวกยานเกราะรถถังจำนวน สี่สิบสอง คัน ส่วนทางการของรัสเซียนั้นก็ได้สูญเสียอาวุธหนักไปจำนวน เก้าสิบ ชิ้นครับ และถ้าหากว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นกองทัพของรัสเซียก็จะเสียหายหนักกว่ากองทัพยูเครนประมาณ สอง เท่าตัวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ถือได้ว่าทางการของยูเครนนั้นก็สูญเสียหายหนักเช่นกันครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สอง สิงหาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป ห้าร้อยสี่สิบ นาย รถถัง หนึ่ง คัน ยานเกราะ แปด คัน รถขนส่งทางการทหาร ยี่สิบห้า คัน ปืนใหญ่สนาม ยี่สิบเจ็ด กระบอก โดรน สิบห้า ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง หนึ่ง ระบบ และระบบป้องกันภัยทางอากาศ หนึ่ง ระบบครับ ถือว่าทางการของยูเครนนั้นยังคงสามารถเดินหน้าเก็บปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียได้อย่างต่อเนื่องครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในยูเครนกันต่อเลยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ทางการของรัสเซียนั้นได้ใช้โดรนบินเข้ามาโจมตีกรุงเคียฟและบริเวณพื้นที่ของเมืองโอเดซา แต่ว่าทางการของยูเครนนั้นก็สามารถสกัดกั้นโดรนเหล่านั้นได้จำนวน ยี่สิบสาม ลำครับ อย่างไรก็ตามก็มีเศษซากโดรนบางส่วนได้ตกใส่อาคารและไซโลเก็บธัญพืชของยูเครนบางส่วนทำให้ได้รับความเสียหายเล็กน้อยครับ ส่วนทางการของยูเครนเองก็มีข่าวว่าพวกเขาได้ใช้ขีปนาวุธล่อนแบบ Storm Shadow เข้ายิงนะครับไปที่ฐานบัญชาการของทางรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของเมืองมาริโอปอลแต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่มีรายงานความเสียหายหรือว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดครับ เอาละครับคุณผู้ชมข่าวต่อมาก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับยูเครนเพราะว่าประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์ ซาเลนสกี้นั้นได้ออกมากล่าวว่านักบินของยูเครนนั้นจะเริ่มฝึกบินกับเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ในเดือนสิงหาคมนี้ครับซึ่งหลังจากที่กองทัพยูเครนนั้นทำการฝึกเสร็จสิ้นพวกเขาก็จะได้รับเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ภายในปลายปีนี้ครับ ซึ่งหลายๆท่านนั้นก็คงจะตั้งตารอเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก นะครับเพราะว่าการรบทางอากาศของทางยูเครนในปัจจุบันนี้พวกเขาก็ได้อาศัยเครื่องบินรบแบบมิก ยี่สิบเก้า ทำการรบในน่านฟ้าเป็นหลัก ส่วนการโจมตีภาคพื้นดินนั้นก็มีเครื่องบินรบแบบซู ยี่สิบสี่ ซู ยี่สิบห้า และมีการใช้เฮลิคอปเตอร์มาดัดแปลงติดตั้งขีปนาวุธแบบไม่นำวิถีเข้ายิงโจมตีตำแหน่งที่ตั้งรับของทางรัสเซียอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งพวกมันนั้นก็ยังขาดความแม่นยำในการโจมตีอยู่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยูเครนก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธเท่าที่พวกเขามีไปก่อนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ